ครับ ก่อนอื่นก็ขอต้อนรับ นักศึกษาทุกๆคนนะครับ กลุ่มมทท หนึ่งทับหนึ่งนะครับ สายม หก เข้าสู่ชั้นเรียนออนไลน์อย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งเราจะเรียนกันในรายวิชาระบบจัดการฐานข้อมูลนะครับ รายละเอียดของ รายวิชานี้นะครับ จะอยู่ใน Google Classroom ที่ครูสร้างเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองเข้าไปอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้น ดูก่อนก็ได้นะครับ สำหรับครูเองนะครับ ก็มีชื่อว่า Mana จะรอนรำนะครับ ซึ่งย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนประจำแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ในภาคเรียนนี้นะครับ ฉะนั้นพวกเราก็เป็นเด็กใหม่ ครูก็เป็นครูคนใหม่เหมือนกันนะครับ ก็จะรับหน้าที่เป็นหัวหน้าแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจด้วยนะครับ งั้นพวกเรามีโอกาสได้เรียนกับครูก่อนในเบื้องต้นนะครับ ซึ่ง คาดว่าจะต้องเจอกันจนจบการศึกษานะครับ เพราะครูจะอยู่ที่นี่อีกนานนะครับ ข้อมูลการติดต่อหากมีธุระหรือมีความจำเป็นนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ หรือถ้าไม่กล้าพูดคุยด้วยนะครับ ก็สามารถส่งเป็นข้อความยาวๆผ่านอีเมลนะครับ mana j at ovid dot moe dot go dot th นี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าสะดวก ทาง Facebook นะครับ ก็พิมพ์ชื่อ Mana วักจะรอนรำ ได้เลยนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์นี้เราจะยังไม่เช็คชื่อในช่วงต้นคาบนะครับ เดี๋ยวรอสมาชิกคนอื่นๆเข้ามาอีกนะครับ แต่ว่าครูก็จะบรรยายไปเลยนะครับ หากพบปัญหาในการ เข้าชั้นเรียนอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็แจ้งมาที่ inbox หรือคอมเมนต์ของ ในส่วนของ ช่องบรรยายช่องแชทประจำแชทก็ได้นะครับ หรือจะเปิดไมค์พูดก็ได้นะครับ เชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะยังไม่กล้าพูดคุย ทักทายกับคุณครูเท่าไหร่นะครับ ก็ยังไม่เป็นไรนะครับ เรื่องที่จะแจ้งเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติตนในชั้นเรียนนะครับ ตอนนี้เรากำลังจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์อยู่นะครับ ก็เรื่องของการเข้าชั้นเรียนจริงๆนั้น มันก็จะมีกฎที่ครูตั้งขึ้นมาอยู่นะครับ บางข้อก็ใช้กับการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ได้นะครับ ฉะนั้นเราก็ พิจารณานะครับ แต่ละข้อนะครับที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอ นะครับ ข้อไหนไม่เข้าใจก็สอบถามได้นะครับ เราจะจัดการเรียนการสอนออนไลน์ทั้งหมดสามสัปดาห์ด้วยกันนะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สองแล้วนะครับก็ยังเหลืออีกหนึ่งสัปดาห์ที่จะต้องเจอกันในรูปแบบนี้นะครับ นั้นหวังว่า ใน คาบต่อๆไปหรือในรายวิชาต่อไปที่เราเจอกันก็ อาจจะมาตรงเวลามากยิ่งขึ้นนะครับข้อหนึ่งนะครับ ก็พยายามเข้าเรียน เข้ามาในห้องเรียนให้ตรงเวลาก่อนนะครับส่วนจะไปปฏิบัติภารกิจอะไรยังไง เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ข้อที่สองนะครับก็พยายามตั้งใจเรียนนะครับพยายามใช้ในส่วนของ สิ่งที่จะทำให้เรา ก้าวไปสู่การเรียนให้มันสำเร็จได้ ด้วยคุณธรรมนะครับก็จะเป็นตัวที่จับต้องได้นะครับ เรามีความรับผิดชอบนะครับขยันทำงานส่งบ่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่ทุจริตเวลาที่ทำงานหรือว่าสอบนะครับ ข้อสามอันนี้สำคัญนะครับ บางครั้ง หลายๆคนดูละครเยอะเกินไปนะครับก็อาจจะมาสร้างเรื่องโกหกครูก็ได้นะครับว่า อาจจะไปนู่นไปนี่นะครับเป็นอย่างโน้นอย่างนี้นะครับ พอจับได้ทีหลังก็อาจจะ มองหน้ากันไม่ติดก็ได้นะครับฉะนั้น ถ้ามีปัญหาในส่วนไหนยังไงนะครับหรือมีธุระมีความจำเป็นอะไรก็บอกกันตรงๆนะครับ ก็จะพิจารณาให้ว่ามันสมควรที่จะอนุญาตให้ไปหรือว่า จะช่วยแก้ไขปัญหาหรืออย่างอื่นได้ไหมนะครับก็พยายามอย่าโกหกกันนะครับ ข้อที่สี่นะครับอันนี้ก็เริ่มปฏิบัติตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปนะครับ ขาดเรียนได้ไม่เกินสี่ครั้งนะครับจริงๆครูฟิกไว้ที่สามครั้งนะครับแต่ว่า ก็เห็นใจพวกเรานะครับก็เลยตั้งไว้ที่สี่ครั้งฉะนั้นสัปดาห์นี้ใครไม่เข้าเรียนก็ถือว่าขาดเรียนนะครับ ลาก็ทำเรื่องลาให้มันถูกต้องตามระเบียบของวิทยาลัยนะครับ นะครับถ้าลาสองครั้งขึ้นไปก็ถือว่าขาดหนึ่งครั้งนะครับฉะนั้นอย่าพยายามลาแล้วกัน นะครับ การลานั้นก็พยายามแจ้งเข้ามาที่ครูโดยตรงนะครับช่องทางการติดต่อก็มีให้แล้วนะครับ แต่ถ้ามันลาไม่ได้นะครับอย่างเช่นเราป่วยนอนโรงพยาบาลอยู่นะครับแต่มีการติดต่อสื่อสารกับเพื่อนไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็ฝากเพื่อนลาได้แต่ถ้าไม่ได้เป็นอะไรนะครับ แล้วยังมีช่องทางการติดต่อมีมือถือมีอะไรก็โทรมาบอกกล่าวกันได้นะครับ อย่าลืมพกมานะครับ ครับต่อนะครับข้อหกนะครับอย่าพยายามสายนะครับซึ่งมันจะสอดคล้องกับข้อหนึ่งนะครับ ถ้าเราสายบ่อยๆนี่ก็คะแนนจิตวิสัยก็จะไม่เหลือนะครับเราอาจจะเจอทำโทษด้วยนะครับ ฉะนั้นรับรู้ไว้ จะได้ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ และในส่วนของ ข้อต่อไปนะครับ เวลาที่เข้าสู่ชั้นเรียนจริงๆแล้วนี่ ก็ขอความกรุณานะครับห้ามนำอาหารเครื่องดื่มเข้ามารับประทานภายในห้องเรียนนะครับ ครูไม่ได้อยากกินด้วยนะครับแต่ว่า มันเป็นชั้นเรียนที่เป็นห้องคอมพิวเตอร์นะครับก็พยายามรับประทานให้เสร็จแล้วก็เอาไปทิ้งทิ้งถังขยะนะครับ ข้อที่แปดสำคัญมากนะครับสมาร์ทโฟนเป็นปัจจัยที่ห้าของพวกเรานะครับฉะนั้น เล่นให้ถูกที่ถูกเวลานะครับเวลาเรียนอยู่ก็พยายามอย่าเล่นเรียนให้มันเสร็จแล้วค่อยเล่นนะครับซึ่งครูจะ มีแนวทางการจัดการอยู่นะครับ ฉะนั้น สมาร์ทโฟน มีความจำเป็นกับพวกเราแต่ก็ต้องใช้ให้มัน เหมาะสมกับโอกาสต่างๆนะครับ งั้นถ้าโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าทำงานเสร็จก็จะปล่อยให้เล่นนะครับอันนี้ไม่มีปัญหาเลยแต่ถ้าเรียนด้วยเล่นไปด้วยอันนี้ก็ ต้องมีบทลงโทษกันนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยไปว่ากันต่อไปนะครับ เกณฑ์การให้คะแนนนะครับรายวิชานี้เป็นทั้งปฏิบัติทั้งทฤษฎีต่างๆนะครับ ก็พยายามจะหาทางช่วยเหลือพวกเราให้มากที่สุด นะครับไม่รู้ว่าโควิดมันจะอยู่กับเราไปอีก นานสักเท่าไหร่นะครับ นั้นครูเลยตั้งเกณฑ์ที่ น่าจะเป็นแนวทางให้พวกเราสามารถที่จะได้คะแนนเยอะๆแล้วก็เหมาะสมกับความเป็นจริงนะครับ จิตพิสัยยี่สิบคะแนนนะครับ ทำอะไรดีๆไว้ก่อนนะครับก็มีสิทธิ์ได้จิตพิสัยเต็มนะครับ จิตพิสัยจะไป มีผลกับการ ขาดลามาสายด้วยนะครับฉะนั้นอย่าพยายามใช้สิทธิ์ขาดลามาสายบ่อยโดยที่ไม่จำเป็นนะครับคะแนนเก็บยี่สิบคะแนนนะครับแต่เราจะเก็บไปเรื่อยๆนะครับถ้าคะแนนเก็บมีเยอะ ก็อาจจะแบ่งไปที่คะแนนฝั่งอื่นอีกก็ได้นะครับสอบปฏิบัติ ในชั้นเรียนนะครับสามสิบคะแนนนะครับสอบกลางภาคสอบปลายภาคก็อย่างละสิบห้าคะแนนรวมเป็น หนึ่งร้อยคะแนนนะครับอันนี้เป็น เกณฑ์การให้คะแนนที่จะแจ้งไว้คร่าวๆนะครับแต่ก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ งั้นครูจะเก็บคะแนนไปเรื่อยๆนะครับเน้นที่คะแนนเก็บกับสอบปฏิบัติแล้วกันนะครับ อันนี้อยากจะให้พวกเราได้ทราบไว้ก่อนนะครับ ส่วนในช่วงเวลาของการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ เป็นระยะเวลาสามสัปดาห์นั้น ก็เหลืออีกสองสัปดาห์ก็คือสัปดาห์นี้กับสัปดาห์หน้านะครับ พวกเราก็จะ จัดการเรียนการสอนแบบห้องเรียนกลับด้านนะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า FlippedClassroom นะครับ มันเป็นหลักการที่ครูเอามาใช้ในการจัดการเรียนการสอนกับพวกเรานะครับ ก็คือ ในช่วงเวลาที่เราเรียนเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดวิดีโอคอลมากับครูแบบนี้ตลอดนะครับ ครูจะเข้ามาพบปะกับพวกเราก่อน แล้วก็จะมอบหมายให้เราไปศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเอง แล้วก็ทำงานส่งใน Google Classroom นะครับ เมื่อเรากลับมาสู่ชั้นเรียนปกติก็ค่อยมา ไถ่ถามกันนะครับ ว่าสิ่งที่เรียนไปนั้น เข้าใจหรือไม่เข้าใจนะครับ เรียกว่าห้องเรียนกลับด้านนะครับ ฉะนั้นอยู่ที่บ้าน ก็ได้เรียนนะครับ แต่จะเรียนในแบบวิธีที่เราเรียนรู้ด้วยตนเองมากกว่าการที่ครู จะสอนนะครับ บางคนอาจงง ว่าทำไมครูไม่สอนนะครับ จริงๆก็สอนนะครับ แต่ว่า มันเป็นหลักการใหม่ที่ทาง กระทรวงเขากำหนดขึ้นมานะครับ ก็คือห้องเรียนกลับด้าน ให้นักเรียนไปเรียนรู้ด้วยตนเองให้มัน มันในระดับหนึ่งก่อนนะครับ ส่วนมาเจอกันในห้องเรียนเดี๋ยวจะหนักจะเต็มนะครับ แล้วก็สิ่งที่ต้องทำในแต่ละคาบเรียนนะครับ ในคาบเรียนแต่ละสัปดาห์นะครับ ก็คือเราต้องเข้ามาเช็คชื่อ ยืนยันตัวตนว่าในช่วงเวลาที่เรียนออนไลน์นั้นอยู่กับครูแล้วนะครับ แต่สัปดาห์นี้เรายังไม่เช็คชื่อนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง ก็จะเช็คชื่อโดยการ แคปเป็นภาพหลักฐานเอาไว้ด้วยนะครับ มันก็เตรียมตัวนะครับ จัดระเบียบใบหน้าตัวเองให้ดีๆนะครับ ก็จะ ใช้วิธีการเช็คชื่อโดยแคปภาพหน้าจอรวมด้วยนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนก็คงเจอกับ อาจารย์หลายๆท่านมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ข้อสองนะครับ ก็จะมีบทเรียนให้เราเข้าไปศึกษาจากสื่อการเรียนการสอนของครูนะครับ โดยจะอยู่ใน Google Classroom กับ ช่อง YouTube นะครับ เมื่อเรียนรู้เสร็จนะครับ ก็ทำแบบฝึกหัดส่งใน Google Classroom นะครับ แล้วก็สี่ นะครับ ก็ เข้ามาตรวจสอบผลการประเมินหลังเรียนของตนเองว่าเป็นยังไงนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรยังไงก็สอบถามครูได้นะครับ สื่อการสอนที่ครูจะใช้งานนะครับ Google Classroom นะครับ อันนี้เราเข้าไปอยู่ในห้องน่าจะทุกคนแล้วนะครับ ส่วน สื่อการสอนอีกอันหนึ่งก็คือตัว YouTube นะครับ ซึ่งจะมีช่อง สำหรับ จัดเก็บสื่อการสอนของครูเอาไว้ เราก็เข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ ตลอดเวลานะครับ แต่ว่าบางที ก็ต้องเข้าไปเรียนรู้ ก่อนที่จะหมดเขตทำแบบฝึกหัดนะครับ ซึ่งในแบบฝึกหัดของ Google Classroom มันจะบอกเลยว่าใครทำเสร็จในเวลา ใครทำเสร็จล่าช้านะครับ เสร็จในเวลาก็เยี่ยมนะครับ ส่วนเสร็จล่าช้าก็ถือว่าอ๋อยังใช้ได้นะครับ เพราะบางคนอาจจะมีธุระ แต่ถ้าไม่ทำส่งเลย อันนี้ก็เสร็จมศหรือศูนย์นะครับ เพราะว่า ภารกิจของพวกเราคือมาเรียนแล้วก็ปฏิบัติตามที่ครูมอบหมายให้นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่หนักเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นถ้าใครที่ต้องการที่จะ เข้าไปเรียนรู้เรื่องอื่นๆที่ครูเคยทำสื่อไว้ก่อนนะครับก็ตามช่องนี้เลยนะครับ MJ วรรค Innotech นะครับไปพิมพ์ในช่อง YouTube แล้วก็กดติดตามมาไว้ก่อนก็ได้นะครับ ก็จะมีสื่อการสอนเล็กๆน้อยๆดีๆเอาไว้ให้กับพวกเราได้เรียนรู้กันนะครับ ช่วงสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก่อนที่จะเช็คชื่อแล้วก็ปล่อยให้ไปเรียนรู้ผ่าน Google Classroom นะครับ งานต่างๆมันจะไหลเข้าไปใน Google Classroom นะครับ ส่วน หน้าที่ของพวกเราก็คือติดตามเข้าไปเช็คใน Google Classroom บ่อยๆนะครับและครูก็พยายามที่จะ แจ้งข้อมูลข่าวสารในกลุ่มของ Facebook นะครับ ผมไม่ได้ใช้ ไลน์ นะครับ ท่านหลายคนอาจจะงงว่าทำไมไม่ได้ใช้ ไลน์ นะครับ จริงๆตัว ไลน์ ก็สามารถใช้งานได้แต่ว่าครู ถนัดที่จะใช้การจัดการเรียนการสอนโดย เจ้าตัว กลุ่มของ Facebook มากกว่านะครับนั้นจะแจ้งข้อมูลข่าวสารในกลุ่มนี้นะครับใครยังไม่เข้ามาก็ บอกเพื่อนๆด้วยนะครับสิบเก้าคนก็น่าจะ ครบแล้วครับ อันนี้เป็นหน้าจอของ Google Classroom นะครับ ซึ่งตอนนี้งานที่หนึ่งนะครับงานที่หนึ่งนี่ไม่ยากอะไรนะครับก็เป็นงานง่ายๆให้เข้ามารายงานตัวนะครับก็ขอบคุณนักศึกษาทุกคนที่เข้ามาตอบคำถามนะครับ ส่วนงานที่สองก็จะ ค่อยๆทยอยมานะครับอย่างในสัปดาห์นี้ก็มีงานนะครับ ฉะนั้นติดตั้งแอป Google Classroom ไว้ก็จะมีการแจ้งเตือนตลอดนะครับแต่ถ้าใครติดตั้งในเครื่องไม่ได้ ก็ใช้ผ่านลิงก์เข้ามาเรื่อยๆก็ได้นะครับอันนี้ไม่ได้ว่ากันนะครับ เป็นหน้าที่ของครูนะครับที่จะต้องจัดการเรียนการสอนให้กับพวกเรานะครับ คำอธิบายรายวิชาของรายวิชานี้ก็อยู่ในนี้นะครับ เรียนอะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับฐานข้อมูลนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน นะครับ โอเคครับในส่วนนี้มีใครมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ สามารถที่จะเปิดไมค์พูดได้นะครับ เดี๋ยวรอทำแบบฝึกหัด แล้วก็ไปดูสื่อการเรียนการสอนใน Google Classroom นะครับ ส่วนกำหนดการให้เข้าไปทำงานเดี๋ยวจะลิมิตไว้นะครับสัปดาห์สัปดาห์นี้น่าจะอาจจะหลวมๆนิดหนึ่งนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เดี๋ยวเจอกันในรายวิชาต่อไปในสัปดาห์นี้นะครับ ครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ